ของดีทั้งนั้น รวมดาวเตะระดับท็อปที่กำลังจะหมดสัญญาในปี 2023 ของฟรีและดีใครๆก็ชอบ เหมือนกับนักเตะดาวดังในราคาฟรีๆสโมสรไหนๆก็ต่างต้องการ ในทุกๆฤดูกาลเนี่ยก็จะเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่จะมีนักเตะดาวดังหมดสัญญากับสโมสรต้นสังกัด และพร้อมที่จะเปิดอกเจรจากับบรรดาทีมใหม่ที่พวกเขาคิดว่าลงตัว เช่นเดียวกันกับในปี 2023 นี้ ที่จะเป็นอีกหนึ่งช่วงที่จะมีนักเตะดาวดังหลายคนหมดสัญญากับต้นสังกัดเดิม พร้อมออกไปท่องโลกกว้างไปเจอกับทีมใหม่ เพื่อที่จะยืนยันว่าของฟรีและดีมีอยู่บนโลกนี้จริง จะมีใครกันบ้างเราไปดูกันเลยครับ บอกเลยนะครับแต่ละคนเนี่ยระดับท็อปทั้งนั้น คนแรกลูก้า โมดริชจากเรอัลมาดริด ลูก้า โมดริชเป็นอีกหนึ่งหัวใจในแดนกลางของราชันชุดขาวปักหลักกับโทนี่ โครสไล่ล่าความสำเร็จมานักต่อนักแล้ว โดยฤดูกาลนี้นะครับโมดริชเนี่ยเลือกรับข้อเสนอกับราชันชุดขาวในการต่อสัญญาออกไปแบบปีต่อปี ซึ่งก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าราชันชุดขาวจะเลือกเก็บนักเตะเชิงสูงคนนี้เอาไว้อีกนานเท่าไหร่ ต่อมาโรเบโต ฟิมิโนจากลิเวอร์พูล การมาของเดียโก้ โจตาและดาร์วิน นูนเยสทำให้ฤดูกาลที่ 8 ของโรเบโต ฟิมิโนในถิ่นแอนฟิลด์ดูจะไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่ ถึงช่วงบั้นปลายอาชีพในตำแหน่งกองหน้าแล้ว และสัญญากำลังจะหมดลงในท้ายฤดูกาลนี้ อาจจะทำให้ไม่มีฤดูกาลที่ 9 ของโรเบโต ฟิมิโนในถิ่นแอนฟิลด์แล้วก็เป็นได้ ต่อมาโทนี่ โครสจากเรอัลมาดริด โทนี่ โครสหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดของโลกในยุคนี้ เขาเป็นหัวใจหลักในแดนกลางของเรอัลมาดริดนับตั้งแต่เจ้าตัวย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกตลอด 8 ปีที่ผ่านมา ด้วยวัย 33 ปี ประกอบกับการเสริมแดนกลางด้วยผู้เล่นดาวรุ่งของทีมราชันทำให้ยังไม่แน่ว่าโครสเนี่ยจะได้ไปต่อกับทีมหรือไม่ กับสัญญาที่กำลังจะสิ้นสุดลงในฤดูกาลนี้ ต่อมาครับ อิลคาย กุนโดกัน จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ อิลคาย กุนโดกันย้ายจากบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี 2016 ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาถือว่าเป็นนักเตะตัวหลักของเป๊ป กูดิโอลารับใช้ทีมได้อย่างสารพัดประโยชน์ ไม่เคยบ่นแม้ต้องตกเป็นตัวสำรอง และพร้อมลงทำหน้าที่ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องอยู่เสมอ แต่อย่างไรก็ตามนะครับฤดูกาลนี้อาจเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขากับทีมเรือใบสีฟ้าแล้วก็เป็นได้ หากเป๊ป กูดิโอลาเนี่ยยังไม่รีบตัดสินใจต่อสัญญา ก็อาจจะมีคนเนี่ยมาจีบกุนโดกันไปก่อนก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ ต่อมาครับจอร์จินโญ่จากเชลซี จอร์จินโญ่ย้ายมาจากนาโปลีมาอยู่กับเชลซีเมื่อปี 2018 พร้อมกับเจ้านายในเวลานั้นอย่างมาริซิโอ ซารีจนถึงเวลานี้นะครับก็ปาเข้าไปแล้ว 5 ปี และสัญญาของเขาก็จะหมดลงในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ไม่แน่นะครับ จอร์จินโญ่อาจจะได้ย้ายกลับไปเล่นในลีกอิตาลีอีกครั้ง และแหล่งข่าวหลายรายก็ระบุว่ามีหลายทีมในลีกอิตาลีพร้อมที่จะดึงตัวเขาไปแบบฟรีๆ โดยเฉพาะทีมม้าลาย ต่อมาเซคิโอ บุสเกตจากบาร์เซโลนา มิดฟิลด์วัย 35 ปีที่ดันตัวเองขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของทีมต่างดาวค้าแข่งกับต้นสังกัดมาอย่างยาวนานถึง 14 ปีกำลังจะหมดสัญญากับบาร์เซโลนาในสิ้นสุดฤดูกาลนี้ และมันอาจเป็นฤดูกาลสุดท้ายของบุสเกตกับบาร์เซโลนาทีมที่เขารักก็เป็นได้ เมื่อณเวลานี้ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไป และนั่นอาจทำให้บุสเกตเนี่ยได้ออกไปท่องโลกกว้างเหมือนใครคนอื่นๆ ต่อมามาคัส แรชฟอร์ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อาจเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์หลายๆ คนเหมือนกันนะครับสำหรับสัญญาของแรชฟอร์ดที่กำลังจะหมดลงในสิ้นสุดฤดูกาลนี้ เพราะภายใต้การทำทีมของเอริกเทนฮากณเวลานี้แรชฟอร์ดดูจะเป็นตัวหลักของกุนซือคนใหม่เลยก็ว่าได้ ไม่เท่านั้นนะครับฟอร์มของเขาเนี่ยยังแจ่มมากๆครับ แต่ยังไงก็ตามครับแฟนผีหลายคนก็ยังเชื่อว่าแรชฟอร์ดเนี่ยจะได้สัญญาฉบับใหม่ในเร็ววันนี้ ต่อมาครับเอ็นโกโลกองเต้จากเชลซี สัญญาฉบับปัจจุบันของเอ็นโกโลกองเต้กองกลางร่างกระทัดรัดของเชลซีกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 นี้นะครับ หลังจากที่ปักหลักอยู่นานตั้งแต่ปี 2016 ณ เวลานี้ดูเหมือนจะมีหลายทีมที่กำลังเฝ้ามองเรื่องราวของกองเต้กับเชลซีอยู่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ โอกาสย้ายของกองเต้ก็ขึ้นอยู่กับว่านายใหม่ของเชลซีเนี่ยจะมีกองเต้อยู่ในแผนการทำทีมต่อไปหรือเปล่า ต่อมาครับคาริมเบนเซม่าจากเรอัลมาดริด พูดได้เต็มปากนะครับว่าคาริมเบนเซม่าคือยอดศูนย์หน้าที่โชว์ฟอร์มได้โหดมากๆคนหนึ่งของโลกณเวลานี้เบนเซม่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่จะหมดสัญญาในสิ้นสุดฤดูกาลนี้ด้วยวัย 34 ปี อาจจะทำให้เรอัลมาดริดเนี่ยต้องคิดหนักหน่อยว่าจะเอายังไงกับนักเตะรายนี้ ด้วยฟอร์มการเล่นที่ฝากผีฝากไข้ได้ และทีมราชันยังหาตัวตายตัวแทนไม่ได้ จึงมีโอกาสสูงที่เบนเซม่าจะยังได้รับสัญญาต่อไปอีก1ปี ต่อมาครับลิโอเนลเมสซี่จากเปแอสเช ใครๆก็ดูออกนะครับว่าตลอดหนึ่งฤดูกาลที่ผ่านมากับเปแอสเชของลิโอเนลเมสซี่นั้น ดูจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะครับ และฟอร์มการเล่นก็เน้นจ่ายให้เพื่อนซะมากกว่า ซึ่งมันก็แตกต่างกับตอนที่เขาเนี่ยอยู่กับบาร์เซโลนาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ และถึงแม้ว่าฟอร์มการเล่นในฤดูกาลนี้จะเปรี้ยงป้างพอสมควร แต่ดูลึกๆแล้วใจของเขาเนี่ยจะยังอยู่ที่บาร์เซโลนานะครับ และถึงแม้ว่าเปแอสเชเนี่ยจะมีออปชั่นขยายสัญญาต่อไปอีก1ปี แต่หลายคนยังเชื่อว่าตัวเมสซี่อาจจะเลือกปฏิเสธ และพยายามย้ายกลับทีมเก่า หรือแม้แต่หนีไปโกยเงินดอลลาร์ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐอเมริกา สุดท้ายครับคริสเตียโน่โรนัลโดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การกลับมาลงละครแห่งความฝันของคริสเตียโน่โรนัลโดในฤดูกาลแรกนะครับอาจจะดูมีชีวิตชีวาและมีมนต์ขลัง แต่หลังจากที่ทีมเนี่ยไม่สามารถพลิกสถานการณ์กลับมายืนในพื้นที่ UCL ได้สำเร็จ ดูเหมือนจะทำให้ความคิดหลายอย่างของโรนัลโดเปลี่ยนไป บวกกับอายุที่ล่วงโรยทำให้ไม่สามารถเข้าสู่ระบบการเล่นของเอริกเทนฮากได้ทำให้เป็นไปได้สูงมากว่าเขานั้นจะไม่ได้ต่อสัญญากับปีศาจแดงออกไปในซีซั่นหน้าและก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับการรวมเอานักเตะระดับท็อปที่กำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงปี 2023 นี้ บอกได้เลยครับว่าแต่ละตัวเนี่ยโหดๆทั้งนั้น แล้วทุกคนเลยครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกัน